และคนที่เคยเจอผีหลอกที่เขาชนไก่เขาคือใคร
เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นพี่ป๊อต
ไม่งั้นมันจะมีพระไว้เยอะทำไมอะ
เหตุการณ์เป็นยังไงครับน้องป๊อตครับวันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องไงเขาชนไก่คือตอนสมัย
เรียนรอดอครับ
ใช่ครับไปเข้าค่ายปีจำไม่ได้ว่าปีสองหรือปีสามเหมือนจริงๆเต็นท์ที่เราต้องนอนอ่ะมันคือเต็นท์ตรงกลาง
ครับ ครับ
แต่เพื่อนที่มันนอนเต็นท์ริมอ่ะมันนอนเป็นเต็นท์ใต้ต้นไม้พอดีมันเดินมาสลับเต็นท์กับเราที่เราก็ไม่รู้หรอกเอ้ยสลับทำไมอ๋อเออก็ได้ก็ได้ก็คิดว่าเออใต้ต้นไม้ร่มดีแล้วพอตกกลางคืนใช่ไหม
ครับ
คือบนเต็นท์มันจะกางข้างบนออกได้เราก็กางออกแล้วก็เอาไม้ไปค้ำเอาไว้เพื่อแบบเออลมมันเย็นคนที่เจอคนแรกอะไม่ใช่ป๊อตแต่เป็นเพื่อนที่นอนข้างๆคือป๊อตหลับแล้ว
ครับ
มันอะเจอมองขึ้นไปปุ๊บเจอเป็นมันเป็นต้นไม้แห้งๆเพื่อเราอะแหงนหน้าขึ้นไปปุ๊บแล้วมันก็เจอเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนกิ่งไม้นั้น
ฮะผู้หญิงนั่งอยู่บนกิ่งไม้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราคือเราอะหลับแล้วแต่มันก็สิ่งแต่แบบ ไม่รู้อะไรแบบ
สะกิดสะกิดสะกิดเรียก
สะกิดเออสะกิดเราเหมือนเห็นคนเดียวไม่ได้อะเห็นด้วย
แล้วแล้วคุณเห็นเป็นเป็นภาพผู้หญิงนั่งอยู่บนต้นไม้เลยเหรอ
คือเห็นเป็นผู้หญิงแต่ไม่ได้เห็นแบบเออเป็นคนชัดมากเลยก็คือรู้ว่าแบบเออเป็นผู้หญิงนั่งใช่
เป็นเงาเงาเงี้ยเหรอ ผมยาวเหรอ
ผมยาวแต่ไม่ได้ไม่ได้เงาแต่ว่าคือเห็นปุ๊บก็คือรู้ว่าเออเนี่ยผู้หญิงมันคือไม่ใช่คนไม่มีใครคงขึ้นไปนั่งนอนนั่งบนอย่างนั้นอ่ะ
แล้วทำไงคุณก็นอนต่อได้เลยเป็นผมผมย้ายเต็นท์นะ
คือตอนนั้นที่คิดคือแบบอยากหลอกก็หลอกแล้วก็
เหรอ
ดึงไม้ลงมาปิดให้มันปิดแล้วก็นอนต่อ
มันคือคืนมันคือคืนในป่าใช่ไหม
เหรอ
ใช่
คือวันที่เดินทางไกลเข้าเข้าป่า
ใช่
ในตอนนั้นก็คือกลัวไหม
ก็กลัวแต่เหนื่อยมากกว่าคือแบบไม่ไหวแล้วอะคือแบบนอนเลย
ครับ หลับหลับสู้ผีเลย
ใช่เพราะน้ำตอนนั้นยังไม่อาบเลย
แล้วคืออันนี้คือครั้งเดียวไหมที่เห็นหรือ
ครั้ง
ไม่
เห็นเห็น
เดียว
วันวันที่ไปกับผมมันก็เห็น
หลายรอบ
เห็นยังไงเออคุณเล่าดิ
ไปถ่ายไปถ่ายทีวีฟรีด้วยกันเอ่อตอนนั้นไปถ่ายที่ป่าแล้วเราก็ไปห้องพักก็พักคนละห้องแต่เนี่ยไม่ได้เจอไม่ได้เจอเป็นจังๆแต่ว่าได้ยินเสียงเคาะประตูปุ๊บเราก็เฮ้ยมีคนมานึกว่าคนเอายาแต้มสิวมาให้อะไรเงี้ยก็ไม่มีเปิดไปก็ไม่มี
แต่ได้ยินเสียงเคาะเลย
ได้ยินเสียงเคาะแบบกลัวมากยังตื่นอยู่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยประมาณประมาณนั้นแหละพี่ใช่
เอ้ย ปากหล่นหล่นมือหล่น
ใช่แล้วป๊อก็บอกว่าป๊อเจอป๊อบอกนั่งอยู่เลยก็วันต่อมาก็เลยมาเล่าให้มันฟังมันก็บอกว่าโอ้กูเจอลากเก้าอี้เลย
หรอเป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วคือห้องปอปนอนคนเดียวไงแต่เปิดประตูเข้าไปปุ๊บเป็นแบบเงาอ่ะปุ๊บก็เออคงเป็นแสงม่านแหละเราก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนหลับไปแล้วแต่เปิดไฟเอาไว้มันก็แบบเก้าอี้ลากคือออกมาก่อนก็คือตอนเช้าคือปอจำได้ว่าเก้าอี้มันติดอยู่อย่างเงี้ยกลางคืนที่ปอเห็นอะติดอยู่กับโต๊ะอย่างงี้เลยแล้วพอเช้าอ่ะมันห่างอยู่อย่างเงี้ย
เหรอเราไม่ได้ละเมอไปเข้าไปเลื่อน ไม่ใช่ละเมอ
เป็นภาพพี่เตเลื่อน
โอเคนะครับสรุปว่าคนที่เคยเจอผีที่เขาชนไก่นะครับคือน้องป๊อต